สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Steve Family กับผมไอเพนกวินครับ วันนี้อยู่กับ map map <laughs> น่ากลัวชิบหาย <laughs> อยู่กับ map ผีครับ map นี้ชื่อว่าลืมแล้วฮะ แต่ว่าเป็น map ที่เกี่ยวกับซอมบี้ apocalypse หรือว่าซอมบี้นั่นเองนะครับ map ที่ชื่อว่า The Uprising of the Deep Dark นะครับผม เขาให้เล่นในเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดแปด นะฮะ แล้วก็มีระบบ สาม ดี ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะ สาม ดี ยังไงนะฮะ โอเค แล้วก็มี YouTube Info ด้วยนะครับ เขาบอกว่าให้เราเริ่มเล่นเลยป่ะ Go Start Map ให้คลิก คลิกครับ Block Place แล้ว Start Map อุ้ย อะไรอะ่ะ มีเสียงด้วย Oh my god Uprising of the Deep Dead a horror map แล้วแล้วยังไงอะเฮ้ย ไม่เอาดีอะเดี๋ยวทำอย่างนี้ดิ นี่คือนั่งห่างจอแบบ เจ็ดแปดแปด เอายังไงอะเอาเอาเราไม่เริ่มอะอะไรวะ อุ้ย เสียงอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะอุ้ย ไฟติดแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ โอ้อะไรวะ โอ้เขาบอกว่าเหล่าคนตายได้ลุกขึ้นมาจากหลุมศพอะไรวะ What the มืดไปไหมอ่ะ มันไม่เห็นอะไรเลย ไม่อยากทำแบบนี้ วันนี้สว่างสุดแล้วหรอ ไม่เอาได้ไหม อย่าทำแบบนี้กับเรา เราไม่ชอบอะไรมืดมืดเราไม่ชอบ ไม่ชอบอะไรแล้วตกใจหมดเลยโอ้ย อะไร อะไร อะไรโอ้ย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 อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ เออเออเถอะ โอ้ โอ้ นั่นนั่นนั่นอะไรอ่ะ อืม เปิดประตูเปิดประตู อะไรวะ ไม่เห็นมีอะไรเลย เออ อะไรอ่ะอันนั้นอะไรอ่ะ อะไรวะ ก็ไม่เห็นมีอะไรวะ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยเอ้า ออกไม่ได้อีกเอ้า อะไรอ่ะ อันไหนไม่เห็นได้เลย เอ้าแล้วไปไม่ได้อ่ะ ให้ไปทางไหนอ่ะ อืม มันเห็นตลกมากปะ อืม อืมตลกไหม เห็นความสนุกไหมแกล้งคนสนุกไหมอืม เวนเอ้ย ไม่เห็นจะมีอะไรอ๋อนี่ไงได้แล้ว ไหน เดี๋ยวอย่านะอย่านะอย่านะอย่าอย่าตุ้มนะอย่าตุ้มนะอ่าไม่ตุ้มไม่ตุ้มโอเค เฮ้ยฉันไม่ชอบความมืดเพราะว่าความมืดมักจะมีอะไรเสมอ แบบนั้นเป็นต้น ไม่เอาอย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกูโอ้ชิต โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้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 อะไรอะไรอ่ะเออแล้วนั่นอะไรนั่นใครอ่ะโอ้ยเจ็บ ไม่เอาไม่เอาความมืดไม่เอามันมันมันเลิกแกล้งกูสักทีอะไรหรอ โอ้ยคืออะไรอ่ะ คืออะไรไม่เอาอย่าอย่า อ่าละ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 ไม่เอา ไอ้เอ้ยจะร้องไห้แล้วนะ เลิกแกล้งกูได้ไหม นั่นมันแค่ฝันเหรอ ฉันแค่ฝันไปใช่ไหม อะไรอะ หลุมศพเนี่ยมันเป็นที่ฝังของคนตาย บางคนก็โกรธเกรี้ยว มันจะตามหาเจ้า <laughs> ตลกมากปะล่ะ ไม่กลัวแล้วเว้ยมึงอะไรก็มึงก็มาเลย มึงมาเลย Come on man เห็นว่ากลัวเปล่าฮะคำว่ากลัวมันมีไว้สำหรับ ผู้ที่อ่อนแอเว้ย เออคิดว่ากลัวเปล่ามึงเข้ามาเลยดีกว่า มึงก็ ไม่เข้าแล้วโอ้โหโอ้โหกระตุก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 ไม่กระตุกโอ้โอ้แดงแดงไปหมดเลย เอ้ยไม่เอานะไม่เอาไม่เอาอย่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 าเอา เปิดประตู เปิดประตูใส่กรแล้วก็นอนนอนไม่ไม่จะไม่เอาอะไรอะไรอันนี้อะไรเฮ้ยหวัดดีเฮ้ยโอ้ยตัวโอ้ยจะ เฮ้ยเป็นอะไรมึงชอบแกล้ง อะไรอะ ความมืดกำลังมาหาพวกเรา เราต้องระวังตัว เราต้องรีบไปแล้วอุ้ยอุ้ยอะไรอะ ข่าวด่วนวันนี้อ่าโอเคครับ ข่าวด่วน ข่าวด่วนแล้วไง ด่วนมากปะ รีบมากไหม ถามใจเธอดูนะฮะว่ารีบหรือเปล่า ข่าวนี่ด่วนขนาดไหน นี่มันถึงขนาดค้างเลยเหรอ อุ้ย
We interrupt our regularly scheduled programming for a Channel three special report.
Special Report วันนี้
Good evening.
อ๋อสวัสดีตอนกลางวันนะครับ
I'm David Barrows. Jonathan Shaw is on assignment.
อ๋อฉันไซมอน
We apologize for our earlier coverage of the so-called Madison race riots.
ฉันขอโทษนะครับ Medicine เป็นยานะ
Reports coming in now indicate the violence is neither racially motivated
ฮะ เกิด ความรุนแรงขึ้นนะ
nor restricted to the greater Madison area.
ครับ
What is certain is that this seemingly unexplainable mass hysteria continues to spread throughout the heartland, with injuries reported to be in the thousands.
ตอนนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายนะ
We now go live to Catherine Lanphier at Saint Augustine Memorial Hospital.
ก็ ขี้เกียจ ฟังครับ โอเคอ่ะเราฟังเรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณว่ามีซอมบี้นะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย มีดเหรอ มีด อ่ะ มีด โอเค มีด เมื่อไหร่มันจะเลิกแกล้งเราสักทีอ่ะ คือเหนื่อย โอ้ย โอ้ย มึงจะ อะไรกันนักกันหนาวะ โอ้ แล้วอะไรเนี่ย เอาเข้าก็ไม่ได้ อ้าว ไม่เข้า ไม่เข้าวะ อ่ะ ดังปึ้ง อุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ตามรอยเลือดไปอ่ะ นอทอ มีกล่องเก็บของอยู่ครับ เขาบอกว่าเราเป็นความหวังสุดท้าย ได้ ข้าคือความหวัง โอ้ย โอ้ย เอ่อ ความจริงคือเราฆ่า เราฆ่าเมียเราครับ แล้วเสียงควายคลอดลูกนี่คืออะไรเนี่ย อย่างน้อยเราก็ควรจะหนีออกไปจากที่นี่ก่อน อ่ะอ่ะแล้วหนี หนีไปยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ไงทางนี้ เย่ โอ้โห ไม่เย่แล้ว โอเค ไป Let's go อันนั้นอะไร อ๋อ ต้องตามทางไปครับ โอเค โอเค อ่ะ อ่า อันนี้หนังสือฮะ เอามาอ่านสิ เจ้าไม่มีทางผ่านไปได้หรอก <laughs> จุดจบของเจ้าอยู่ที่นี่แล้ว อะไรจะบ้าเหรอ มันก็ต้องไปได้เด้ ผมไม่ตายอยู่ที่นี่หรอก เราคือพระเอก ต้องรอดไปให้ได้ เสียงอะไรวะ อุ้ยอะไรอ่ะ ในสุดฉันรู้สึกว่าฉันฉันปลอดภัยแล้ว ฉันต้องหาเมียฉันก่อนเอ้าอะไรอ่ะ ทำไมกลับมาที่เดิมอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเรากลับกลับมาที่เดิม แปลกแปลกเหลือเกิน นี่มันกลับมาที่เดิมนี่นะ โอ้ยอะไรอ่ะโอ้ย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  โอ้ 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 god ไปเร็ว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  นี่มัน เริ่มจะไม่สนุกแล้ว โอเค เข้ามาที่นี่ได้แล้วเอาแล้วยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ฉันฉันควรจะไปที่ไหนดี ฉันไม่รู้ฉันต้องไปไหนแล้ว เออเออเออ เออ โปรดติดตามตอนต่อไป